เมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่าผู้ถูกร้องที่สองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่และเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท เฮดอัพ โปรดักชั่น จำกัดและบริษัท เอ็ม ไฟว์ โปรดักชั่น จำกัดทำให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องที่สองสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง อนุ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม นับแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืมก็เสียใจนะฮะก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวัง มันก็หลายความรู้สึกนะฮะเพราะว่า เอ่อเรารู้สึกว่าเรา เราไม่ได้ทำอะไรผิด เรายังเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของเราว่าในการที่เราตั้งใจมาทำงานนะรับใช้ประชาชนในการที่เราเป็นสสทุกวันเราก็ทำงานอย่างหนักนะทำงานอย่างเต็มที่เต็มความรู้ความสามารถของเรา แล้วพอเรารู้ว่าเราโดนตัดสิทธิ์เราก็รู้สึกก็เสียใจนะฮะแล้วก็แล้วก็ผิดหวังที่จะไม่ได้ทำงาน ในสภาต่อไปอะค่ะมันก็เป็นความรู้สึกที่อืม บอกไม่ถูกเหมือนแบบ เออเหมือนอกหักอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเหมือนแบบ เราเลิกกันนะอะไรก็ตัดสินแล้วก็ตัดสินนะเราก็ยอมรับคำตัดสินการที่จะเป็นสื่อเราก็มีเอกสารยืนยันจากทั้งกสทช.ด้วยแล้วก็หอสมุดแห่งชาติด้วยว่าเราไม่เคยไปขอจดจัดตั้งในการที่จะเป็นมีความตั้งใจที่จะไปเป็นสื่อมวลชนเลยเราไม่ได้มีความตั้งใจแบบนั้นเพราะว่าบริษัทเราก็รับจ้างผลิตคอนเทนต์นะเนาะ ก็จากจุดเริ่มต้นนะฮะมันก็เป็นเราก็เป็นกระเทยคนหนึ่งที่ ตั้งคำถามกับสังคมตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองอะว่า ไหนๆใครบอกว่าประเทศไทยเนี่ยกระเทยมีอิสระเสรีที่สุดแล้วเป็นประเทศที่เปิดกว้างแล้วก็รับความหลากหลายได้มากที่สุดในโลกแล้วเราก็ตั้งคำถามต่อว่าอ้าว มันจริงเหรอ ถ้าสมมุติว่าเรามีคนรักสักคนหนึ่งเรามีแฟนเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะฝันที่จะมีครอบครัวได้หรือเปล่า อืมนะคะหรือว่าถ้าเราจะฝันว่าจะประสบความสำเร็จในในอาชีพการงานในการเป็นข้าราชการเรามีฝันอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเราทำได้จริงหรือเปล่า อืมในประเทศนี้ใช่ไหมคะเราฝันว่าเราเป็นข้าราชการแล้วเราสามารถที่จะก้าวหน้าเราเป็นเราจะเป็นประธานศาลฎีกาได้ไหม เราเป็นทนายความที่แต่งหญิงเนี่ย ในเมื่อเราคนเราบอกว่าเราวัดกันที่ความรู้ความสามารถไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศ และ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 ในประเทศนี้เราสามารถเป็นได้แบบนั้นจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามเหล่านี้ค่ะมันก็ ผ่านหนังสั้นหนังที่เราประกวดครอบครัวนะคะ ความเชื่อ นะคะแล้วก็สิ่งที่คนรับรู้กันในสังคมแน่นอนว่าคำถามเหล่านี้มันอยู่ในใจเราตลอดมาแล้วพอมันมีพรรคอนาคตใหม่นะมีอาจารย์ปิยบุตร มาชวนเราไปนั่งพูดคุยกันว่าเอ้ยมันมีสิทธิ์เป็นไปได้นะที่เราจะมี ถ้าพี่ก๊อฟอยากเป็นสสเราก็อยากมีสสกระเทยคนแรกของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไปได้นะแล้วคำถามต่างๆที่พี่ก๊อฟ ตั้งคำถามเอาไว้เนี่ยแน่นอนถ้าเราเป็นสสเราก็สามารถเอาคำถามเหล่านั้นมาตั้งคำถามในสภาได้ว่าเอ๊ะการที่เราจะเป็นตัวแทนของ แอล จี บี ที คนที่มีความหลากหลายทางเพศในสภาซึ่งก่อนหน้านี้ประวัติศาสตร์ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยเมื่อเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราคือ represent เราคือผู้แทนของพวกเขาเหล่านั้นเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วจะบอกกับผู้แทนอีกห้าร้อยคนบอกกับประชาชนทั้งประเทศว่านี่ไงเรามีตัวตนอยู่จริงๆ
ก็ รู้สึกดีนะฮะรู้สึกดีเลยรู้สึกดีว่าเฮ้ย
ค่ะ
วันที่เราเข้าไปในสภาแล้วมันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันแบบเยอะมากนะ
อืม อืมใช่
ทั้งเรื่องการแต่งตัวของเราก็ดี
โอเคไหม
นะฮะ
อืม
หรือว่าการที่เราไป ปรากฏตัวในฐานะที่เป็นสสแน่นอนก็คือฮาไปทั่วโลก มีสำนักข่าวต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยก็นำเสนอข่าวนี้กันแต่สิ่งที่เราดีใจไม่ใช่การที่เราเป็นข่าวแต่สิ่งที่เราดีใจคือมันเป็นการ
ค่ะ
ประกาศว่าเรามีที่ยืนร้องนะกับ สภาได้ว่าเฮ้ยเราเป็นตัวแทน แอล จี บี ที นะ แน่นอนว่าการทำงานในสภาเนี่ยมันก็มีหลายฝ่ายซึ่งเราก็ต้องเรียกได้ว่าก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะทั้งทั้งในประเด็นของสิทธิผู้มีความหลากหลายทางเพศเองแล้วก็ประเด็นงานศิลปะวัฒนธรรมที่เราทำด้วยแน่นอนเราก็ต้องเจอกับหน่วยงานข้าราชการต่างๆซึ่งบางคนก็อยากจะยังยึดติดกับกรอบคิดเดิมๆนะยังเป็นคนอนุรักษ์นิยมอาจจะไม่คุ้นชินกับการมีกระเทยไปนั่งอยู่ตรงนั้นไปนั่งตั้งคำถามไปนั่งเป็นคณะกรรมาธิการนะซักถามข้อประเด็นความขัดแย้งต่างๆนะเกี่ยวกับโบราณสถานโบราณคดีอะไรต่างๆเองก็ดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำงานเยอะค่ะเราก็พิสูจน์ตัวเองไปด้วยและในขณะที่เราทำงานเกี่ยวกับการอภิปรายเรื่องต่างๆในสภาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
นโยบายศิลปวัฒนธรรมเองก็ดีงบประมาณแผ่นดินของกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ดีนะคะเรื่องสิทธิของนักเรียนนักศึกษานะในการ มาชุมนุมเองก็ดีเราก็ตั้งคำถามกับหลายๆอย่างนะใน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 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแล้วสิ่งที่เราได้ขยายขอบเขตการทำงานในคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมก็คือ เราก็ขยายขอบเขตคำว่าวัฒนธรรม
ค่ะ
ว่าวัฒนธรรมที่โอบรับความหลากหลายทางเพศการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมเช่นกันแล้วก็วัฒนธรรมประชาธิปไตยซึ่งเราเองเนี่ยเราก็ทำประเด็นเรื่องวัฒนธรรมประชาธิปไตยในสถานศึกษาทั้งในโรงเรียนมัธยมแล้วก็ในระดับอุดมศึกษาด้วยซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าขยายมากกว่าที่ปกติกมธ.ศาสนาศิลปวัฒนธรรมเนี่ยทำอยู่ในรัฐรัฐสภาชุดต่างๆซึ่งตรงนี้เราก็เข้าไปนะฮะเรียกว่าเริ่มต้น
อืม
ขยายความเขตให้มันกว้างขึ้นนะครับ ใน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 ขณะที่เราเป็นสสสิ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วก็ได้ผลักดันนะฮะซึ่งแน่นอนตอนนี้มันยังไม่ได้เข้าแต่น่าจะกำลังจะเข้าในเร็วๆนี้ก็คือ การแก้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะปปพหนึ่งสี่สี่แปดนะฮะสมรสเท่าเทียมซึ่งเราก็ยื่นขอแก้แก้กฎหมายอันนี้นะฮะแล้วก็พอเราทำแก้ร่างกฎหมายเนี้ยส่งเข้าสู่สภาแล้วสภาก็ public นะออกมาให้คนเนี่ยได้ เขาเรียกว่าได้มา Public Hearing ได้มาแสดงความคิดเห็นกับการแก้กฎหมายอันนี้แล้วปรากฏว่ามีคนเข้ามาดูในในในเว็บไซต์ของสภาเนี่ยล้านกว่าคนนะฮะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยห้าหมื่นกว่าคอมเมนต์กับปปพแก้หนึ่งสี่สี่แปดนะสมรสเท่าเทียมเนี่ยเข้ามากันเยอะมากเป็นประวัติการโดยที่ไม่เคยมีร่างกฎหมายไหนมาก่อนนะในการที่จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจแล้วก็ให้คอมเมนต์มากขนาดนี้นะฮะเรารู้สึกว่ามันเป็นกระแสสังคมแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ย หันมาสนใจประเด็นเรื่องการสมรสเท่าเทียมซึ่งตรงนี้ก็บอกเลยว่าเป็นเป็นเป็นงานที่ภาคภูมิใจมากของตัวก๊อฟเองแล้วก็ของคณะทำงานนะคะทั้งครูทันนะคะทั้งคุณณัฐวุฒิทั้งคุณณัฐีพัฒน์แล้วก็สสในพรรคเราก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะขัดเกลาการแก้กฎหมายสมรสเท่าเทียมอันนี้แล้วก็ดีใจที่ประชาชนให้การต้อนรับอย่างล้นหลามแล้วตอนนี้นะฮะทุกม็อบนะฮะทุกการชุมนุมเนี่ยเราก็จะเห็นธงสีรุ้งนะฮะเราเห็นป้ายนะสมรสเท่าเทียมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากและเราก็อยากจะบอกให้ทุกๆคนนะฮะที่กำลังดูอยู่แล้วทุกๆคนเนี่ยที่อยู่ในสังคมไทยเนี่ยอยากให้ทำความเข้าใจกับการแก้สมรสเท่าเทียมอันนี้นะครับเพราะว่า มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับสิทธิเท่าเทียมกันนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าเราไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในสมัยนี้หรือเปล่าว่าการสมรสเท่าเทียมนี้ก็จะเข้าสู่สภานะคะเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่ารณรงค์กันช่วยกันนะคะทำให้สภาได้ยินเสียงของเราเราเราเชื่อว่าถ้าทางสภานะคะได้ยินเสียงของพวกเราทุกคนดังกึกก้องว่าต้องการจะได้กฎหมายที่เป็นสมรสเท่าเทียมต้องการแก้ปปพหนึ่งสี่สี่แปดนะคะโดยที่เราไม่เอาสมไม่เอาพรบคู่ชีวิตนะคะพรบคู่ชีวิตเนี่ยถ้าเข้าถ้าได้ประกาศใช้มันจะสร้างความประหลาดนะฮะว่าทำไมคนเหมือนกันจะแต่งงานกันนะฮะจะมีสมรสกันเนี่ยต้องไปใช้กฎหมายคนละตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเห็นความสำคัญนะของการแก้กฎหมายปปพหนึ่งสี่สี่แปดสมรสเท่าเทียมค่ะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่เราผลักดันและทำให้สังคมเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็คาดหวังว่าในอนาคตสภาก็จะเข้าใจในสิ่งที่เราพยายามผลักดันอันนี้แล้วก็ผลักดันให้ออกมาเป็นกฎหมายต่อไปค่ะเราก็มีความหวังถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ ไม่ได้มีโอกาสนะฮะในการที่จะเข้าไปเป็นคนอภิปราย สมรสเท่าเทียมในสภาเราก็จะอภิปรายอยู่นอกสภานี่แหละค่ะอืม ก็อยากจะบอกนะฮะคือจริงๆตั้งแต่วันที่ ก๊อฟโดน ตัดสินนะฮะศาลตัดสินให้พ้นสภาพสสเนี่ย ก็มีพี่น้อง แอล จี บี ที มีพ่อแม่พี่น้องนะฮะให้ ส่งข้อความมาให้กำลังใจเยอะมากนะฮะซึ่งก๊อฟก็อยากจะบอกทุกๆคนนะตรงนี้เลยว่า ประตู นะฮะประตูแห่งความเท่าเทียมกันเนี่ยได้เปิดแล้วในเมื่อเรามีนะก็อาจจะเป็นสส กระเทยแต่งหญิงคนแรกของประเทศไทยแต่ก๊อฟเชื่อว่าจะไม่ใช่คนสุดท้ายแน่นอนนะก๊อฟมั่นใจค่ะว่างานแบบที่ก๊อฟทำได้ต่อให้สมัยหน้าไม่มีก๊อฟก๊อฟไม่ได้มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งหรือก๊อฟไม่ได้ลงเลือกตั้งอีกต่อไปไม่มีก๊อฟในสภาแต่ก๊อฟมั่นใจค่ะจากการที่ก๊อฟดูน้องๆนะคะปราศัยดูที่น้องๆพูดกับที่ชุมนุมก๊อฟมั่นใจค่ะว่า รัฐสภาชุดต่อไปนะคะการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะต้องมี แอล จี บี ที จะต้องมีกระเทยนะจะต้องมีทุกเพศสภาพเข้ามาเป็นสสเพื่อผลักดันสิ่งที่ก๊อฟได้เริ่มต้นเอาไว้เนี่ยได้ต่อเนื่องจนสำเร็จแน่นอนก๊อฟก็ฝากความหวังไว้กับพี่น้อง แอล จี บี ที พี่น้องผู้มีความหลากหลายทางเพศคนไทยทุกคนนะคะก๊อฟว่าทุกคนมีความสามารถแล้วก๊อฟก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ก๊อฟในการที่ ก๊อฟโดนตัดสิทธิ์ในครั้งนี้นะฮะถึงจะไม่ได้เห็นก๊อฟในสภาแล้วแต่ว่าก็ยังเห็นก๊อฟยืนเคียงข้างกับประชาชนทุกคนนะยืนเคียงข้างร่วมเดินไปกับพี่น้อง แอล จี บี ที ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ก็ ก็จริงๆก็รู้สึกรู้สึกแบบ ผิดหวังเนาะที่ การที่สสเนี่ยคำว่าเป็นสภาผู้แทนราษฎรมันต้องเป็นตัวแทนของทุกๆอาชีพได้แล้วในเมื่ออาชีพเราทำอาชีพนี้แล้วเราก็เป็นคน represent อาชีพผู้กำกับอาชีพทำทำคอนเทนต์น่ะ แล้วกลับกลายเป็นว่าอาชีพเราโดนตัดสิทธิ์เพราะเราเป็นอาชีพเราอ่ะ โดนศาลตัดสินบอกว่าเพราะว่าเราทำอาชีพเราเราก็เลยแบบ เฮ้ย มันใช่เหรอแล้วแน่นอนเราก็ได้เห็นแล้วว่าคนในวงการเยอะแยะมากมายนะฮะหลายๆคนเนี่ยก็สะท้อนเสียงเหล่านี้ออกมาว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ก็แปลว่าการเป็นผู้แทนราษฎรมันไม่ได้เปิดกว้างให้คนในทุกสาขาอาชีพ เข้ามาเป็นสสได้เหรอนี่ถูกตัดสิทธิ์ตั้งแต่เพราะว่าอาชีพทำแบบนี้แล้วอ่ะ เออมัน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 แฟร์แล้วเหรอมันยุติธรรมหรือเปล่าซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่ ก็ว่ามันเป็น เคสก๊อฟอ่ะเออมันน่าจะเป็นคดีประวัติศาสตร์เนาะ ก็ว่ามันน่าจะเป็นคำตัดสินที่ ตั้งคำถามกับบรรทัดฐาน ในการตัดสินคดีแล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากนี้เนี่ย ก็มองว่าการที่ คนในวงการบันเทิง หลายๆคนนะยังนิ่งเฉย ต่อการถูกปิดปาก คนในวงการบันเทิงหลายๆคน จริงๆแล้วหน้าที่ของคนทำงานศิลปะคือการตั้งคำถามกับสังคมว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของเราอยู่ตรงไหน เสรีภาพของคนทำงานสื่อเสรีภาพของคนทำงานศิลปะเป็นเรื่องสำคัญและเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานของก๊อฟเสมอมาในการทำงานศิลปะเราต้องมีเสรีภาพในการที่เราจะพูดต้องมีเสรีภาพในการที่เราจะแสดงออก แต่ ก๊อฟก็งง พอใจกับการเป็นทาส ศิลปินที่พอใจกับการโดนปิดปากศิลปินที่ ยอมกับการที่ไม่ต้องพูด ในสิ่งที่อยากพูดแต่อยากจะพูดในสิ่งที่ มีคนเขาอยากฟังแค่นั้นเหรอเรารู้สึกแบบตรงนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องสำคัญไอ้ก๊อฟโดนตัดสิทธิ์เนี่ยก๊อฟมองว่าโอเคมันเป็นมันเป็นเรื่องของการเมือง แน่นอนว่า มันเป็นสิ่งที่ก็เกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่ก๊อฟ question แล้วอยากตั้งคำถามมากกว่าคือคุณเป็นศิลปินคุณเป็นคนทำงานศิลปะนะคุณทำงานสื่อแต่คุณยอมที่จะโดนปิดปากและไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่คุณอยากพูดหรือไม่กล้าพูดในสิ่งที่คุณอยากพูดตรงนี้ต่างหากก็ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะตั้งคำถามกับตัวเองนะฮะว่า freedom of expression freedom of speech ของคนทำงานสื่อของคนทำงานศิลปะเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วคุณกลัวอะไรอยู่ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆสสทุกคนนะคะอยากจะบอก คนที่เชื่อนะฮะในอุดมการณ์เดียวกับเราทั้งหมดว่าก๊อฟไม่ได้ไปไหนนะฮะต่อให้ก๊อฟไม่ได้เข้าสภาในฐานะสสแต่ก๊อฟก็ทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็เป็นผู้แทนราษฎรตลอดชีวิตค่ะ แน่นอนนะฮะว่าจริงๆตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสสแล้วก๊อฟก็ทำงานกับภาคประชาสังคมในการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพทางด้านของผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยอยู่แล้วอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วหนังก๊อฟเองนะฮะก็ตั้งคำถามกับสังคมแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยก๊อฟก็คงยังต้องทำงานนะฮะอย่าบอกแล้วว่าปวารณาตัวว่าจะขอเป็นผู้แทนราษฎรตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยก๊อฟก็ยังทำงานนะกับทั้งพรรคก้าวไกลนะฮะคณะก้าวหน้านะฮะเนื่องจากตอนนี้ก๊อฟก็ไม่ได้มีสถานะเป็นสสแล้วก๊อฟก็ทำได้ทำงานได้ทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็คณะก้าวหน้าแล้วก็ยังทำงานเดินเคียงข้างไปกับพี่น้องประชาชนที่ชุมนุมอยู่ด้วยก๊อฟก็สามารถที่จะไปเดินร่วมกันผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ได้นะคะแต่แน่นอนนะฮะก็ยังจะเห็นก๊อฟทำงานแน่นอนว่าพออาชีพสส ตกงานแล้วเนาะเออก๊อฟตกงานแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ก็หางานทำอะค่ะตอนนี้ก็ต้องทำงานที่เราเคยทำมาหากินมานะคะทำงานกำกับหนังกำกับซีรีส์กำกับละครอะไรอย่างเงี้ยก็หางานทำค่ะใครมีงานอะไรก็จ้างได้นะคะรับจ้างค่ะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ